ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจคือบาสเกตบอล เอ็น บี เอรอบเพลย์ออฟสายตะวันตกนะครับได้คู่ชิงไปชิงกับคลิฟแลนด์คาวาเลียเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
โดยที่นัดนี้นะคะ วอร์ริเออร์ สามารถที่จะเอาชนะ โอ เค ซี ไปสุดมันค่ะ
ครับ
เก้าสิบหก ต่อ แปดสิบแปด คว้าชัยชนะซีรีส์ สี่ต่อ สาม เข้ารอบชิงชนะเลิศไปนะคะ ไปพบกับคลิฟแลนด์คาวาเลียแชมป์ของสายตะวันออกต่อค่ะ
โอ้โห คู่นี้เหมือนแดจาวูยังไงบอกไม่ถูกเลยนะครับคู่ชิงแชมป์ของ
ยังไงฮะ
เอ็น บี เอ
ครับ
ผมจะบอกว่ากว่าที่ Warrior จะคว้าแชมป์ในสายตะวันตกได้เนี่ยเกือบเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตามอยู่
ครับ
สามต่อหนึ่ง เกม
อืม
คือ สามต่อหนึ่ง ซีรีส์เนี่ย แล้วก็ดูเหมือนว่า โอ เค ซี จะทำท่านำทางฟอร์มโมเมนตัมมาแล้ว แต่ก็ปรากฏว่าเป็น Warrior ครับที่ สาม สาม แมตช์สุดท้ายเนี่ยกลับมาเอาชนะได้เฉยเลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเห็นบอกว่าตั๋วเนี่ยที่เกมการแข่งขันช่วงเช้าที่ผ่านมา ตั๋วในการเข้าชมในบ้านของ Golden State Warrior มีราคาแพงมากคุณแอม
ใช่ค่ะ พุ่งไปแบบหยุดไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยนะคะเพราะว่าตั๋วที่นั่งติดขอบสนาม
เออ
Oracle Arena นี่จำหน่ายเกลี้ยงตั้งนานก่อนที่ Warriors จะนำเอาส่วนที่เหลือมาขายอีกครั้งละค่ะราคาอยู่ที่
ครับ
สองร้อยสามสิบ จนถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ คิดเป็นเงินไทยนี่ตกอยู่ที่
อืม
หกร้อยเก้าสิบ จนถึง หกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเลยนะคะ
โอ้โห
ครับ
ไอ้หกร้อยเนี่ยไม่ไหร่ไอ้หกหมื่นเนี่ยไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ
ทั้งหมดนี้ ค่ะ ทั้งหมดนี้หมดทั้งหมดภายในไม่ถึงแค่ ห้า นาทีค่ะ รวมไปถึง
ครับ
ครับ
บัตรสองใบแบบ ringside ด้วยนะคะ ที่ก็ถูกนำเอามาปล่อยในตลาดมืดขออภัยในตลาดมือสองราคาใบละ สองหมื่นเก้าพัน เหรียญสหรัฐหรือประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ
ใช่ครับ
คือง่ายๆว่าเป็นตั๋วผีอะตรงๆเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าของนี้มันขึ้นอยู่กับคนซื้อและคนขายอยู่แล้วนะรูปเกมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณเอ็ม
ครับ คือ รูปเกมนี่อย่างที่เรียนไปนะครับทาง Warriors ชนะ Thunders ไป เก้าสิบหก ต่อ แปดสิบแปด มาดูเรื่องของผู้ทำสถิติคะแนนสูงสุดก่อนนะครับก็เป็นทางสตีเฟน
อืม ครับผม
เคอร์รีนะครับการ์ดตัวเก่งของ Warriors ทำไป สามสิบหก แต้มนะครับรวมไปถึงทางเคลย์ทอมสันนะครับเพื่อนร่วมทีมยิงอีก ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับส่วนทางด้าน Thunders นะครับเป็นเควินดูแรนนะครับที่ทำไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม สาม แอสซิสต์บวกกับรัสเซลเวสต์บรูกนะครับทำไป สิบเก้า แต้ม สิบสาม แอสซิสต์คือหลายคนมองนะครับว่าเกมนี้ใครที่อยากจะชนะ
อืม
Warriors ได้ quarter หนึ่งกับสองนี่สำคัญมากนะครับ
ถูกต้องครับ
คือต้องยิง Warriors ให้ขาดนะครับหลายหลายทีมที่ชนะ Warriors ได้คือทำแต้มห่าง Warriors ใน quarter หนึ่ง quarter สองเกมนี้
ใช่
Thunders ก็นำได้นะครับแต่ว่า
นำเหมือนกันนะ ตอนแรก quarter แรก quarter สองนี่ก็นำเหมือนกัน
กับ ใช่ครับทำนำได้ไม่เยอะเพียงแค่ สี่ถึงหก แต้ม อย่าง quarter แรกเนี่ย
ครับ
Warriors ทำได้ไม่ถึง ยี่สิบ แต้มเลยครับ
อืม
แต่ว่าพอเข้าสู่ คิว สอง แทนที่จะหนีได้ห่างกว่านี้นำเพียงแค่ สี่ แต้มเองนะครับจากนั้นก็พอทางเคทอมสันกับทางเคอรี่นั้นเข้าฟอร์มเข้าฝัก
อืม ครับ
ก็ยิง สาม แต้มกันเป็นว่าเล่นเลยครับตรงนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเรามาดูสถิติต่างๆของในเกมนี้นะครับการยิง
โอ้โห
สาม คะแนนของ Warriors นะครับยิงไป สามสิบเจ็ด ครั้งเข้าไป สิบเจ็ด ครั้งนะครับคิดเป็น
เป็นสถิติที่ดีมาก
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่เกือบ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ครับ
คือถ้าเราดูรูปเกมจะเห็นได้ว่าทาง Thunders เองก็พยายามแก้เกมอยู่แล้วเอาเควินดูแรนอ่าขอไปฮะเอาทางเควินดูแรนนะครับรวมไปถึงทางอ่าตัวเล่นวงในกันอยู่แล้วแต่ว่าพอมาถึงท้ายเกมมันแรงมันไม่ไหวจริงๆนะฮะ
ครับ อืม
รวมถึงการชู้สามแต้มของทั้งเคลย์ทอมสันเองสตีเฟนเคอรีเองทำได้ดีนะครับวงในเองอย่างเช่นทางเดมอนกรีนก็เล่นได้ดีนะครับทำให้ปิดเควินดูแรนรวมถึงเวสต์วูดที่ทำงานหนักเหลือเกิน
อืม อืม
ทันเดอร์สนี่แทบไม่เปลี่ยนสองคนนี้ออกเลยนะฮะคุณฟุก
ถูกต้อง
ค่ะ
แทบเล่นแล้วไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ
ครับอย่างอย่างอย่างวอริเออร์นี่ยังเปลี่ยนเคอร์รี่ยังเปลี่ยนเคทอมสันออกนะแล้ว
ครับ ฮะ
อืม
ประกอบกับตอนแรกๆเนี่ยเหมือนกับอ่าซีรีส์ก่อนหน้านี้ก่อนที่ตอนนี้
อืม เกมที่หก
ตาม อ่าประมาณตามอยู่เนี่ยเหมือนเคอร์รี่กับทอมสันอยู่ดีก็เลยไม่ออกไปเฉยเลยแต่
ครับ
อืม
อืม
ปรากฏว่าพอเรามาได้อ่าสองต่อสามเกมไล่มาเนี่ยเหมือนโมเมนตัมมันเริ่มมาทางวอริเออร์แล้ว
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเกมเริ่มดีขึ้นสตีเฟนเคอร์รี่เกมเริ่มโมเมนตัมเริ่มดีฟอร์มเริ่มเทพขึ้นเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าเนี่ยแหละครับก็พลิกกลับมาเอาชนะไปได้สำเร็จเลยสี่ต่อสามเกมนะฮะสุดยอดมาก
อืม ครับ ใช่ครับ น่าสนใช่ครับน่าสนใจที่ว่าเซนเตอร์ตัวเล่นวงในอย่างทั้งเดมอนกรีนหรือว่าคูดาร่าของ Warriors เกมนี้
ค่ะ
ทำสามแต้มได้เยอะด้วยนะครับคือตัวผู้เล่นวงในมายิงสามแต้มได้นี่เรียกว่ารูปแบบเกมมันน่าสนใจมากๆนะครับในทศวรรษนี้สำหรับ เอ็น บี เอ นะฮะ
อืม
คือใจจริงก็สงสารดูแรนนะเพราะดูแรนแกก็ทำดีที่สุดแล้วแต่ว่านะอย่างที่ว่าไปครับว่า Warrior เมื่อเช้านี้เล่นได้ดีเหลือเกินแล้วเล่นในบ้านโดยสถิติในบ้าน
ครับ ครับ
Warrior ถือว่าดีมากเพราะว่าสถิติที่แข็งแกร่งแล้วเกมรับที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับก็ปรากฏว่าเข้าชิงไปนะครับไปเจอกับคลีฟแลนด์คาวาเลียซึ่งก็เป็นฝ่ายเอาชนะโตรอนโตแรปเตอร์ไปในสายตะวันออกนะครับ
ครับ ฮะ ก็จะได้เจอกันระหว่าง King James นะครับเลบรอนเจมส์กับ เอ็ม วี พี คือสตีเฟนเคอร์รีได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรอบชิงชนะเลิศ เอ็น บี เอ นะครับ
โอ้แต่ก็เหมาะสมแล้วนะที่ได้ เอ็ม วี พี ไปสองสมัยติดแล้วนะครับเคอรี่ต้องยกให้เขาเลยนะครับในช่วงนาทีทองช่วงปีปีสองปีเนี่ยต้องยกให้เคอรี่เลยก็ว่าได้
ครับ ครับ ดูเควินดูแลนแล้วดูไม่แน่นะครับซีซั่นหน้านี่อาจจะย้ายทีมก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ประสบความสำเร็จจริงๆหลายทีมสนใจอยู่แล้วนะครับสำหรับเควินดูแลนต้องดูนะครับในช่วงของรับตัวผู้เล่นในปีหน้านะครับว่าจะมีการย้ายทีมโดยเฉพาะสไตล์อย่างดูแลนนี่จะย้ายทีมหรือไม่นะครับ
อืม ครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับที่ดูแรน
อืมค่ะ
ครับ
จะย้ายทีม มีสูงเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เขา
ครับ
free agent แล้วด้วยเหมือนกัน
ครับ